หลายคนอาจจะเคยเจอปัญหานะครับว่าที่บ้านเนี่ยมีสายชาร์จ Type C to Type C นะครับ ก็คืออีกฝั่งหนึ่งเป็น Type C อีกฝั่งหนึ่งเป็น Type C เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยเอาง่ายๆ แล้วใช้ Type C to Type C ชาร์จเนี่ยไม่เข้าบางคนสงสัยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะเพราะอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ออก Type C เนี่ยไปชาร์จจะเข้าเดี๋ยวสังเกตนะ อ่า สังเกตนะเข้า แต่ถ้าเป็น C to C ชาร์จตัวนี้ไม่เข้า คือเนื่องด้วยนะจากเทคโนโลยี Type C นะครับ เทคโนโลยี Type C to Type C เนี่ย มันจะมีลาย pin อยู่ในนี้ในหนึ่งลาย คือเอาไว้สำหรับอุปกรณ์เนี่ยคุยกับอะแดปเตอร์ที่เป็น Type C นะครับ คุยกันว่ารองรับไฟได้ กี่วัตต์ยังไงจะให้ปล่อยไฟไปเลี้ยงอุปกรณ์นั้นกี่วัตต์อะไรเงี้ยมันมีลายอันนี้พิเศษขึ้นมา แต่อุปกรณ์ที่มันไม่ขึ้นไม่ชาร์จเนี่ยนะครับ ไอ้ลายตัวเนี้ยเขาไม่ได้ออกแบบมาไม่ได้ทำมา เขาก็ทำแค่ชาร์จอย่างเดียว ถ้าชาร์จอย่างเดียวเนี่ยต้องใช้แบบ อย่างนี้ ยู เอส บี A to Type C ถึงจะชาร์จได้ มันมีแค่นี้เอง ถ้าไปเสียบชาร์จแล้วไม่เข้า ก็ไปหาสายแบบนี้กับอะแดปเตอร์ที่เป็นหัวแบบนี้ชาร์จอุปกรณ์ตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวก็เข้านะครับ นะมีแค่นี้แหละ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ